ทางสสอมรัตน์มีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับข่าวที่ผบทบพูดถึงคนชังชาติรักษาไม่หายแต่เป็นโควิดแล้วรักษาหายค่ะ
ค่ะวันนี้ได้ยินข่าววันนี้มาประชุมสภาได้ยินข่าวก็ได้โพสต์ไปแล้วนะคะว่าก็ตามตามที่โพสต์ในโซเชียลไปก็คือไอ้ทัศนคติแบบนี้มันเป็นทัศนคติ มันเป็นสารตั้งต้นของความคิด ที่ผิดเลยอะค่ะสำคัญมากคนที่เห็นต่างเนี่ยมันต้องโอบโดยเฉพาะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองระดับนี้แล้วนะคะระดับเป็นผู้บัญชาการทหารบกแล้วเนี่ย จะต้องปรับทัศนคติตรงนี้ค่ะสำคัญมากมันเป็นสารตั้งต้นของความคิดที่ผิดพลาด การที่เห็นต่างเนี่ยมันในในระบอบประชาธิปไตยทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเราเราต้องโอบรับโอบรับคนที่เห็นต่างแล้วก็ให้พื้นที่เขาด้วยนะคะค่ะ
แล้วในส่วนของการชุมนุมของนักกิจกรรมและก็นักศึกษาค่ะ ในมุมมองอย่างเงี้ยค่ะคุณอมรัตน์เห็นว่าเป็นเรื่องของการชังชาติหรือเปล่าคะ
ถ้าเกิดได้ฟังเวทีนะคะได้ไปสังเกตการเวทีต่างๆของนักศึกษาที่เกิดขึ้นทั่วประเทศทั้งในรั้วมหาวิทยาลัยและนอกรั้วเนี่ยเราก็จะได้ทราบว่าพวกนี้ เอ่อ มีความมีจิตใจที่ปกป้องชาติมากกว่านะคะคือไม่อยากเห็นประเทศชาติมัน มันเสียหายพังทลายไปมากกว่านี้หลังจากรัฐประหารหลังจากที่มีการใช้อำนาจเผด็จการนะขาดการรับฟังความคิดเห็นแล้วก็สะสมกันมาเป็นเวลานานหลายปีค่ะเขาก็เขาต้องออกมาเสี่ยงกับ การถูกเรื่องโควิดนะคะเสี่ยงต่อโรคระบาดนะคะแล้วก็เสียเวลา ในการทำมาหากินเสียเวลาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็มีเป้าประสงค์ตรงกันนะคะว่าอยากเห็นประเทศมันเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้นไม่อยากให้มัน จ่อมจมอยู่อย่างนี้อีกต่อไปนะคะ ไม่ไม่ใช่เรื่องชังชาติหรืออะไรทั้งสิ้นน่าจะลองลงไปรับฟังค่ะขออยากแนะนำนะให้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองท่านผบทบหรือท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปฟังลงไปฟังด้วยตัวเองหาคลิปมาฟังก็ได้ค่ะ
ค่ะแล้วในขณะนี้ค่ะทางด้านของพรรคก้าวไกลค่ะมีการดำเนินการอะไรที่ช่วยผลักดันสามข้อเรียกร้องของนักศึกษาหรือไม่อย่างไรคะ
ค่ะก็ในสามข้อนี้ก็เห็นด้วยทั้งสามข้อนะคะว่าเราควรจะต้องในที่สุดแล้วเราก็ควรจะต้องมีการยุบสภา ในที่สุดแล้ว ที่เรื่องเฉพาะหน้าเร่งด่วนคือต้องหยุดที่หยุดทันทีนี่คือต้องหยุดการคุกคามนะคะ คุกคามเสรีภาพของผู้ที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองซึ่งเสรีภาพนี้มันถูกรองรับด้วยรัฐธรรมนูญนะคะ คุกคามนี้ต้องเป็นเรื่องที่ทำได้ทันทีส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราก็ก็เห็นด้วยทั้งสามอย่างเพียงแต่ว่าลำดับขั้นตอนว่าจะอะไรก่อนอะไรหลังเท่านั้นเองค่ะ
แล้วโดยส่วนตัวค่ะทางคุณอมรัตน์เห็นมองเห็นว่าการเคลื่อนไหวของนักศึกษาเนี่ยจะถูกยกระดับถึงจุดไหนไหมคะ
อันนี้ก็ก็คาดเดายากมากนะคะ แต่เท่า คือมันไม่ได้มีแกนนำการจัดตั้งอะไรที่เราจะคาดหมายเป็นไทม์ไลน์ได้เลยว่าจะยกระดับกันเมื่อไหร่ตอนไหน มันเป็นออร์แกนิกมากนะคะ ม็อบแบบนี้เป็นม็อบธรรมชาติ แล้วก็ตอนนี้อาจจะยังต่างคนต่างทำอยู่ด้วยความรู้สึกร่วมกัน นะคะ ทั่วทุกจังหวัดอะไรทั่วประเทศเนี่ยทุกมหาวิทยาลัยคือเป็นแค่ความรู้สึกอัดอั้นตันใจร่วมกัน แต่ว่ายังไม่เห็นว่าจะมีการ ชัดเจนว่าจะยกระดับอะไรกันยังไงค่ะ
โดยช่วงหลังมาเนี้ยค่ะเห็นอ่าม็อบของนักศึกษามีความแบบครีเอทีฟมากขึ้นมีความแบบเป็นยุคสมัยใหม่มากขึ้นทางคุณอมรัตน์เห็นว่ายังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็เห็นแล้วก็มีความยินดีนะคะน่าดีใจที่เยาวชนของเราอะค่ะเอ่อตอนนี้ได้สถานการณ์ต่างๆได้ทำให้เขากระตุ้น กระตุ้นให้เขาตื่นตื่นตัวแล้วก็หาความรู้เรื่องประวัติศาสตร์การเมือง แล้วก็หาความรู้ในอะไรปัญหาการเมืองอะไรต่างๆข้อขัดแย้งที่เคยมีมาในอดีตนะคะเขาก็รับทราบด้วยตัวเองนะคะ จากข้อมูลต่างๆในในสื่อโซเชียล